สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยการบ้านของเมื่อวันศุกร์กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ 7 คูณ 10 เท่ากับ 70 ค่ะ 2 คูณ 20 เท่ากับ 40 ค่ะ ข้อที่ 3 1 คูณ 60 เท่ากับ 60 ค่ะ ข้อที่ 4 5 คูณ 10 เท่ากับ 50 ค่ะ ข้อที่ 5 3 คูณ 50 เท่ากับ 150 ค่ะ และก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกท่องสูตรคูณแม่ 2 กับแม่ 9 กันก่อนเลยค่ะ ให้เด็กๆร้องเพลงท่องสูตรคูณตามจังหวะทำนองเพลงเลยนะคะ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น 72
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น 84
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108
และในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของการสลับที่ของการคูณค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไร ให้นักเรียนสังเกตการคูณจำนวนต่อไปนี้นะคะ มาดูที่ฝั่งซ้ายกันก่อนเลยค่ะ ส้ม4กอง กองละ2ผล เขียนในรูปการคูณคือ4คูณ2เท่ากับ8ค่ะ ต่อมาค่ะ ส้ม2กอง กองละ4ผล เขียนในรูปการคูณคือ2คูณ4ก็เท่ากับ8ผลค่ะ ส้ม4กอง กองละ2ผล กับส้ม2กอง กองละ4ผลนะคะ มีจำนวนส้มเท่ากันคือ8ผลค่ะ ดังนั้น4คูณ2จึงเท่ากับ2คูณ4นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ หมวก2กอง กองละ3ใบ เขียนในรูปแบบการคูณคือ2คูณ3เท่ากับ6ใบค่ะ ต่อมาค่ะ หมวก3กอง กองละ2ใบ เขียนในรูปแบบการคูณคือ3คูณ2เท่ากับ6ใบค่ะ หมวก2กองกองละ3ใบกับหมวก3กองกองละ2ใบ มีจำนวนหมวกเท่ากันคือ6ใบค่ะ ดังนั้น2คูณ3เท่ากับ3คูณ2นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ เสื้อ3กองกองละ4ตัว เขียนในรูปแบบการคูณคือ3คูณ4เท่ากับ12ตัวค่ะ ต่อมาค่ะ เสื้อ4กองกองละ3ตัว เขียนในรูปแบบการคูณคือ4คูณ3ก็เท่ากับ12ค่ะ เสื้อ3กองกองละ4ตัวกับเสื้อ4กองกองละ3ตัว มีจำนวนเท่ากันคือ12ตัวค่ะ ดังนั้นนะคะ3คูณ4จึงเท่ากับ4คูณ3ค่ะ ต่อมานะคะเรามาพิจารณาจำนวนต่อไปนี้ค่ะ ก็คือ5คูณ8และ8คูณ5ค่ะ5คูณ8ก็เท่ากับ40 8คูณ5ก็เท่ากับ40เช่นกันค่ะ ดังนั้น5คูณ8จึงเท่ากับ8คูณ5ค่ะ ต่อมาค่ะ4คูณ5และ5คูณ4นะคะ4คูณ5เท่ากับ20ค่ะ5คูณ4ก็เท่ากับ20เช่นกันค่ะ ดังนั้น4คูณ5จึงเท่ากับ5คูณ4ค่ะ ข้อต่อมานะคะ7คูณ2และ2คูณ7ค่ะ7คูณ2เท่ากับ14 2คูณ7ก็เท่ากับ14เช่นกันค่ะ ดังนั้น7คูณ2จึงเท่ากับ2คูณ7ค่ะ เมื่อเด็กๆทุกคนนะคะ เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบทดสอบพร้อมกับ teacher เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ3คูณ6เท่ากับ6คูณจำนวนในช่องว่าง เด็กๆคิดว่าจำนวนที่หายไปคือเลขอะไรคะเฉลยนะคะ จำนวนที่หายไปก็คือ3ค่ะ ดังนั้น3คูณ6จึงเท่ากับ6คูณ3นั่นเองค่ะ มาต่อที่ข้อต่อไปนะคะ2คูณ9เท่ากับจำนวนที่หายไปแล้วคูณด้วย2 เด็กๆคิดว่าจำนวนที่หายไปคือจำนวนใดคะเฉลยนะคะ จำนวนที่หายไปก็คือ9นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ2คูณ9จึงเท่ากับ9คูณ2ค่ะ มาดูที่ข้อต่อไปกันเลยค่ะ จำนวนในช่องว่างคูณ5เท่ากับ5คูณ4 เด็กๆคิดว่าจำนวนในช่องว่างคือจำนวนใดคะเฉลยนะคะ จำนวนที่หายไปก็คือ4นั่นเองค่ะ ดังนั้น4คูณ5จึงเท่ากับ5คูณ4นั่นเองค่ะ วันนี้เด็กๆทุกคนเก่งกันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว teacher จะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือการสลับที่ตัวตั้งและตัวคูณ ผลคูณมีค่าเท่าเดิมค่ะ การคูณสามารถสลับที่ระหว่างตัวตั้งกับตัวคูณได้นะคะ เด็กๆห้ามลืมนะคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 118 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ